สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอภิชญาปานทอง ชื่อเล่นชื่อน้องข้าวหอม อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง อยู่โรงเรียนชาตรีวิทยา วันนี้หนูจะมาเล่านิทานเรื่องโลมาสีชมพูค่ะ อุ๊ย นั่นนั่นตัวอะไรมีสีชมพูอยู่ในทะเล ในทะเล ลูกโลมากำลังกินนมแม่ มันเอาปากซุกลงไปที่ท้องแม่ และดื่มนมอย่างอร่อยอร่อย จุ๊บจุ๊บจุ๊บ ตุ้มลูกโลมากระโดดน้ำตามที่แม่สอน มันสะบัดหางกระโดดขึ้นไปเหนือน้ำแล้วหายใจเข้าเต็มปอด ฮ่า สูดอากาศดีจัง บึ้นบึ้นเสียงเรือคุ้นหูแล่นผ่านมา พวกโลมารีบว่ายไปใกล้ๆ เพราะบางครั้งชาวประมงใจดีจะโยนปลาที่จับมาได้ให้กิน วีดวีดเสียงของโลมาในฝูงดังขึ้น แม่ลูกจึงตามเสียงไป โอ้โหที่นี่มีปลาเยอะแยะเลย ใช่แล้วแต่เพื่อนๆในฝูงจะต้องส่งสัญญาณมาบอกพวกเราไง แม่โลมาบอก ลูกโลมาเห็นโลมาตัวอื่นมีสีสันสดใส แม่จ๋าแม่จ๋าทำไมหนูถึงตัวดำปิ๊ดๆแบบนี้ล่ะจ๊ะ แม่โลมายิ้มตอบ เมื่อลูกโตขึ้นผิวของลูกก็จะเปลี่ยนเป็นสีชมพูเองจ้ะ ลูกโลมาพยายามว่ายน้ำหลบหลีกขยะ แต่ทันใดนั้นเองอวนเก่าจากฝั่งหนึ่ง ก็ลอยมาพัดลูกโลมา แม่จ๋าแม่จ๋าช่วยหนูด้วย แต่ทันใดนั้นเรือลำหนึ่งก็แล่นผ่านมาพอดี แม่โลมาจึงกระโดดขึ้นเหนือน้ำเพื่อขอความช่วยเหลือ เมื่อคนเห็นก็รีบดึงอวนออกให้ ลูกโลมาส่งเสียงวีดวีดเพื่อขอบคุณ คนมากมายเห็นภาพการช่วยเหลือลูกโลมาในอินเทอร์เน็ต จึงชวนกันมาดู ชาวบ้านและนักท่องเที่ยวต่างช่วยกันเก็บขยะทะเล แม่จ๋า เราไม่ต้องไปย้ายมาที่อื่นแล้วใช่ไหมจ๊ะ แม่โลมายิ้มให้ลูก ใช่แล้วจ้ะ หลายปีผ่านไป ลูกโลมาเติบใหญ่ และเปลี่ยนเป็นสีชมพูแล้ว ฝูงโลมาพากันแหวกว่ายในท้องทะเลอย่างมีความสุข เด็กๆรู้ไหม เมืองไทยมีขยะทิ้งลงสู่ทะเลปีละห้าหมื่นตัน เหลือแค่เท่ากับช้าง ตัวโตๆหนึ่งหมื่นตัวเลยทีเดียว ขยะที่เราทิ้งลงถังขยะก็อาจปลิวลงในแม่น้ำและไหลลงทะเล อาจเป็นบ้านของสัตว์ทะเล ในที่สุดเราลองจินตนาการดูว่าหากบ้านเรามีขยะกองโตมาหึมาเหม็นหึงเราจะอยู่ได้ไหม นิทานเรื่องนี้จะทำให้เรารู้ว่าพวกโลมารู้สึกอย่างไรที่เห็นขยะมากมายลอยไปลอยมาอยู่ในบ้าน ขอบคุณค่ะ ต่อไปหนูมีการทดลองมาฝากทุกท่านด้วยนะคะ ซึ่งการทดลองนี้มีชื่อว่า ดอกไม้ด้วยถุงพลาสติกเหลือใช้ อุปกรณ์ หนึ่ง ถุงพลาสติกเหลือใช้ สอง ยางวง สาม กระดาษวาดรูป สี่ พู่กัน ห้า สีโปสเตอร์ หก จานสี และ เจ็ด ถ้วยน้ำล้างพู่กัน ต่อไปหนูจะทำการทดลองให้ทุกท่านชมกันเลยนะคะ หนึ่ง รูดถุงพลาสติกและใช้ยางรัดให้เป็นติดกลมๆ สอง นำถุงด้านที่รัดยางจุ่มสีและป้ายบนกระดาษ สาม กลับถุงด้านในมาไว้ด้านนอก แล้วต่อลมเข้าไป และใช้ยางรัดให้แน่น สี่ ใช้พู่กันแต้มสีลงบนถุง ห้า ขณะที่สียังไม่แห้งให้รีบปั๊มลงบนกระดาษ หก แต่งแต้มภาพวาดให้สวยงามตามจินตนาการ ส่วนถุงพลาสติกที่ใช้เสร็จแล้วก็นำไปล้างและตากแห้งเพื่อเก็บไว้ใช้ซ้ำได้อีก ค่ะ และนี่ก็คือภาพดอกไม้ทะเลด้วยถุงพลาสติกของหนูค่ะ ขอบคุณค่ะ